ผมผมเห็นแล้วผมไม่แฮปปี้นะผมก็อึดอัดแต่ผมเลยผมเห็นพี่น้องประชาชนออกมาเยอะนะแต่ก็ต้องเตือนคุณโน้ตแบบตรงไปตรงมาคุณอย่าเอาเรื่องศรัทธามาเป็นเรื่องสนุก เรื่องตลกเรื่องตลก หรือมาบูลลี่เอาให้มันเพื่อให้คนฝั่งคุณสนุกเพราะว่าอันนี้อันตรายมันไม่ได้หมายถึงอันตรายต่อประชาชนประเทศมันหมายถึงอันตรายต่อตัวคุณด้วยนะพูดมันส่อนัยยะอยู่แล้ว คือหลายๆคำพูดมันให้ความรู้สึกที่ไม่ดีกับกับประชาชนอีกกลุ่มหนึ่ง ดังนั้นวันหลังคุณจะ ให้คุณคุณก็มีวุฒิภาวะพอที่ควรจะรู้ว่าคุณจะอยากจะตลกอ่ะคุณจะควรจะทำขนาดไหน ไม่งั้นชีวิตคุณก็จะไม่ดีนะ ผมเตือนไว้เลยนะชีวิตคุณจะไม่ดีสักวันหนึ่งคุณวัดจากอารมณ์ของประชาชนที่หลากหลายมากที่พุ่งหอกใส่หาคุณ คุณถึงจะต้องไปแสดงออกบางอย่างกับ Netflix ยิ่งคุณเป็นนักพูดในที่สาธารณะนักพูดตลกนักพูดเสียดสีอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องมี common sense ในการที่จะสื่อสารว่าอะไรที่มันจะทำให้ประชาชนฟังแล้วรู้สึกแบบมันเจ็บหัวใจ เพราะคุณกำลังไปเหยียดหยามเขาไปดูถูกเขาคุณต้องเรียนรู้บทเรียนตัวคุณเองว่าคุณควรจะวางตัวแบบไหนที่คุณเคารพความเชื่อของคนอื่น ผมผมเห็นแล้วผมไม่แฮปปี้นะผมก็อึดอัดแต่ผมเลยผมเห็นพี่น้องประชาชนออกมาเยอะนะ
ครับ
แล้วก็เรื่องอันนี้โอเคก็เป็นเรื่องของประชาชนที่นักการเมืองแล้วก็ทิ้งระยะก็เป็นเรื่องของฝ่ายประชาชนต่างๆที่ออกมา
ครับ
แต่ก็ต้องเตือนคุณโน้ตแบบตรงไปตรงมา เรื่องอะไรมันเรื่องที่ของศรัทธาของประชาชน เรื่องศรัทธาคุณก็ต้องอย่าลบหลู่ คุณอย่าเอาเรื่องศรัทธามาเป็นเรื่องสนุกเรื่องตลกเรื่องตลก หรือมาบูลลี่เอาให้มันเพื่อให้คนฝั่งคุณสนุกเพราะว่าอันนี้อันตราย มันไม่ได้หมายถึงอันตรายต่อประชาชนประเทศมันหมายถึงอันตรายต่อตัวคุณด้วยนะ คุณจะต้องเรียนรู้ศรัทธาของประชาชนในการฆ่าตายมาเยอะแล้ว วันหนึ่งคุณอาจเป็นคนมีคนทุบตีคุณขึ้นมาตีหัวคุณขึ้นมาเอาหนังติ๊กยิงหัวคุณขึ้นมายิงคุณขึ้นมาคือคนพวกนี้เขาเก็บไว้ในใจเยอะนะ ที่คุณไปเชื่อเฉือนแล้วก็แม้คุณจะอ้างว่าเอ้ยมีคนมาแก้ตัวให้ไม่ได้พูดคำว่าเศรษฐกิจทั้งหลายพูดก็พอเพียง คำพูดมันส่อนัยยะอยู่แล้ว คือหลายๆคำพูด มันให้ความรู้สึกที่ไม่ดีกับกับประชาชนอีกกลุ่มหนึ่ง ดังนั้นวันหลังคุณจะ ให้คุณคุณก็มีวุฒิภาวะพอที่ควรจะรู้ว่าคุณจะอยากจะตลกอ่ะคุณจะควรจะทำขนาดไหน ไม่งั้นชีวิตคุณก็จะไม่ดีนะ ผมเตือนไว้เลยนะชีวิตคุณจะไม่ดีสักวันหนึ่ง คือเมืองไทยถึงจุดหนึ่งอะไรก็เกิดได้หมด ตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวชีวิตของเรา
แต่ถ้าสมมติว่าตามที่ที่ที่พี่หมอพูดบางคนเขาก็บอกว่าเออมันเป็นเรื่องแบบไปว่าเซเลบอะไรอย่างนั้นแบบ เออคนรวยอยากใช้ชีวิต
ไม่แล้ว
ชิวๆอ่า
มันอย่างนี้ของพวกนี้เวลาฟังด้วย common sense มันจะรู้
ครับ
คือคุณวันนี้วันนี้มาแก้ตัวมันก็ไร้สาระ ของพวกนี้เราฟังปั๊บด้วย common sense มันจะรู้ว่าคุณกำลังสื่อสารอะไร ถ้าคุณจะสื่อสารว่าผมใช้ชีวิตชีวิตคือเนื่องจากว่าคำว่าพอเพียงมันเป็นคำที่เราจะใช้ประชาชนทั่วไปใช้เยอะมาก คุณวัดจากอารมณ์ของประชาชนที่หลากหลายมากที่พุ่งหอกใส่หาคุณ คุณถึงจะต้องไปแสดงออกบางอย่างกับ Netflix กับอีกเรื่องหนึ่งแต่คุณก็รับรู้ว่าประชาชนที่คุณไม่รู้จักเยอะแยะเลยที่เขามีความรู้สึกเขารับไม่ได้กับพฤติกรรมของคุณงั้นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมี common sense ยิ่งคุณเป็นนักพูดในที่สาธารณะนักพูดตลกนักพูดเสียดสีอะไรก็แล้วแต่คุณก็ต้องมี common sense ในการที่จะสื่อสาร ว่าอะไรที่มันจะทำให้ประชาชนฟังแล้วรู้สึกแบบมันเจ็บหัวใจเพราะคุณกำลังไปเหยียดหยามเขาไปดูถูกเขางั้นคุณต้องระมัดระวังเรื่องอื่นที่ตลกตลกเยอะแยะเราดูนักพูดที่เป็นตลก ของต่างประเทศไม่มีปรากฏการณ์ในรูปแบบนี้แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่แต่คนฟังคนส่วนใหญ่ฟังแล้วเข้าใจเป็นแบบนั้น
สังคมไทยควรจะถอดบทเรียนเรื่องนี้ร่วมกันอย่างไรครับ
เพราะมันก็ respect ซึ่งกันและกัน คือถ้าเป็นนักการเมืองโอเคคุณก็เถียงกันไปเถียงกันมาได้แต่สิ่งที่เคารพนับถือแม้แต่พระพุทธรูปพระพระสงฆ์องค์เจ้า ศาสดาของ หรือแม้แต่องค์พระมหากษัตริย์นี่คือเป็นที่ศรัทธาของแต่ละกลุ่มบุคคลชนชาตินะ เราเห็นมาแล้วเนี่ยแม้แต่บางคนไปละเมิด พระพุทธเจ้าของศาสนา อิสลามเนี่ย ฆ่าตายไปเยอะแล้วนะ งั้นเหมือนกันวันหนึ่งเขาคุณไปละเมิด องค์พระมหากษัตริย์ที่ประชาชนส่วนใหญ่เคารพนับถือแล้วคุณเอามาเล่นตลกพูดเล่นคุณอาจจะตายไม่รู้ตัวก็ได้แล้วคุณอย่าไปโทษคนอื่น คือคนเราเวลาเก็บกดถึงจุดหนึ่งนั่นถามว่ามีบทเรียนอะไร คุณต้องเรียนรู้บทเรียนตัวคุณเองว่าคุณควรจะวางตัวแบบไหนที่คุณเคารพความเชื่อของคนอื่น ไม่ใช่เอาความเชื่อตัวเองมามันอย่างเดียว